สวัสดีครับผมมื้อนี้หลังจากที่เฮา ตื่นนะครับผมภารกิจยามมื้อเช้าอันดับแรกของเฮานะครับก็คือการมาใส่บาตรทำบุญยามเช้านะครับหลังจากใส่บาตรแล้วนะครับเฮาก็มาทำการ ตัดผักนะครับผมผักมื้อนี้ที่เฮาสิตัดก็คือ ผักกาดดอกเบิ่งติล่ะครับโอ้หัวใหญ่คักครับพี่น้อง ผักกาดดอกฟังเสียงฟังเสียง อื้อ โอ้ พู้นล่ะโอ้ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง หัวใหญ่ขนาดครับผม นี่คือกะหล่ำดอกนะครับผมที่เฮาปลูก ใส่กระถางนะครับผมใส่ปลูกใส่กระถางแต่มาตั้งไว้ดินนะครับผมนี่มันก็จะได้หัวประมาณนี้ใหญ่ขนาดครับผม ว้าวนี่คือ พืชผักหน้าบ้านของเรานะครับได้แล้วหัวที่หนึ่งนะครับผมต่อไปเรากลับมาตัดหัวที่สองกันนะครับนี่หัวนี้ก็ ลุย ฟังเสียงฟังเสียงครับ มาตัดแล้วครับตัดแล้ว นี่ก็คือหัวที่สองของเรานะครับผมอันนี้จะตั้งใส่ปูนนะครับหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะเห็นได้ว่ากะหล่ำดอกปลูกในกระถางก็ได้นะครับปลูกปลูกปลูกครับผมปลูกแล้วได้กินแน่นอนครับ
ได้แต่หัวใหญ่ๆเลย